สบายดีมาพบกับตู้สวรรค์บาลเมตเนาะว่ามันนี้เราแพนจะไปขาควายเนาะเพราะว่าควายนี่มันแบบสะขากินอาจจะโบ่สบายเนาะควายเป็นบาดเป็นแผลจ็บแคลจ็บสมควายเป็นบาดอยู่แผลอยู่ ถวๆนี้นะมันอาจจะบางเทือมันไปกินยากินยังมันยังถึกบัทอยาไปบึงนํากันเนาะจํันขาดเด้อขาดอาหารจําันขาดสุมุมดึบเป็นแพกินข้าก็กินบ่ได้กินนําก็กินบ่ได้ก็ อยู icana, ่ในป่าบมเอนอยู่ในสวนโตอ้่นแค่มากินไหมต่างนานาดิก้าสึกเตอตั้งขาเลยตั้งแค អ <Siser Zum voi> <Sing> េយុយខោតខ្វាយគេเนาะអឺเจ็บปากเจ็บតែបាត់น่าជแยងអាហារកັບเก็บພາບឡាងក่อนក្រាក់ខ្វាយតអ៊ុំលៀស្អាតស្បាយ พอยเรือกเลยพอดีริกาตู้เลี่ยวดีนะเลือดต,ต้กรกักตุกักตุกักเราไม่ยอมจับกันมาเันหลอกแก็บใจ นามนะเริมจะงเื่องแล้วก็แข็้นเสร็ดแวเลยเียดเลยแนเลสดใมาทำให้ลงข่าวทีวีนี่รักสีเป็นอิมขงแบมืเครียมือกรอมเคียดมอปลาซอีปลาปอ้ตัวตรนี้นีแกันาวโอย

ครับนี่หมอสวนเอ้ยโอ้สิจังนี้ครับมาหา ផ្លែងួននោះឈើជិះថយថយពោតនំមុលហាយទីយកមួយនំហាក់យកទុកហាក់កូនហាក់ស៊ុំនំកូននឹមនឹមគ្រុំនឹមគ្រឹះគ្រឹះនេះធំនេះឡើងតែមកហាក់ហ្នឹង ไปไปซ้อมเลยน้องเข้มเนี่ยเข้มเป็นหกจ้าวพี่น้องจากที่เขากินแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็เก็บเครื่องเก็บคองเขาก็ย่ากปาเนาะกินสุนนุ่มกันแล้วก็สัมคีกันกินแล้วย เก็บเครื่องเก็บของกําลังยางอยู่นี่เครือ่องนี้ผู้ใดเข้ามาก็ দ ืนกดไลค์กดแชร์เด้อผู้เป็นกําลังใจให้ตู้สวรรค์บาละเม็ดแด